กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับ Genshin Impact อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาครับน่าสนใจมากครับผมใครที่เล่นใน
いつになったらお姉ちゃんみたい
PC กด F5 ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่เล่นในมือถือเอยอะไรเอยเนี่ยสามารถเปิดเข้าไปดูที่ไอตัวประกาศได้นะครับหรือว่าตรงกิจกรรมก็ได้ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับก็ดูตรงนี้เลยร้านสินค้าหายากนะครับก็ต้องอ่านนิดนึงครับว่ามันให้ไปตรงไหนนะครับนี่เขาบอกว่ามีข่าวลือเห็นคนแปลกๆอยู่ที่เมืองมอนสตาร์ดนะครับซึ่งผมก็เดินมาเจอเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่นะครับไม่มีบอกเห็นไหมโอเคก็คุยเลยกันแล้วกันนะครับมันก็จะมีตัวเลือกมาให้เลือกนะครับอันแรกก็จะเป็น quest นะคุยไปเลยแล้วกันนะครับนี่เขาบอกว่าให้เราไปหาของมานะครับซึ่งผมหามาเรียบร้อยแล้วก็แลกเปลี่ยนเลยกันแล้วกันนะครับ โอเคคุยต่อนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกข้อที่2นะครับรอบนี้นะครับ ลองคุยดูนะฮะอ้าวเอาไงดีล่ะเลือกกล่อง1กล่องครับผมมันก็จะมีตามธาตุเลยนะ1 2 3 4 5 6 7เอาธาตุไฟก่อนแล้วกัน โอ้โห คุ้มนะเนี่ยใช้เห็ด2ไม่ใช่เห็ด2อันเห็ด10อันเนี่ยแลกได้เท่านี้เลยนะครับ โอเคก็จะเห็นว่ามันเป็น quest รายวันนะครับซึ่งท่านผู้ชมกด F5 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไอ้ร้านค้าสินค้าหายากเนี่ยมันจะ reset ทุกๆวันนะครับแล้วก็มันมี7กล่องก็คือ7วันความยากของมันก็คือว่าแล้วแต่ละวันเนี่ยเราต้องไปแลกที่ไหน เราต้องไปเดินหาตามเมืองตามอะไรต่างๆนะครับก็เดินวนกันให้ทั่วเลยพอเจอเสร็จปั๊บคุยกับเขาถามเขาด้วยคำถามข้อแรกใช่ไหมครับว่าเขาต้องการอะไรเมื่อให้ไปเสร็จแล้วก็รับรางวัลแบบสุ่มนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะเนี่ยกิจกรรมนี้อยากจะให้มันเปิดเยอะกว่านี้จังนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละเพราะว่ามันก็มีแค่นี้จริงๆนะส่วนเรื่องของใครที่หาไม่เจอว่าไอเทมที่มันให้หาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนสามารถดูใต้คลิปได้ผมมีเว็บไซต์ที่บอกแผนที่ใช่ไหมครับว่า
元気がないの？
ของชิ้นไหนมัน drop จากที่ไหนบ้างนั่นแหละครับมันก็จะง่ายขึ้น
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。
และเท่านั้นไม่พอนะครับผมเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้เลย
シャキッとするよ。
มันปรากฏในแผนที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนแรกไม่ปรากฏแต่พอเราทำ quest ปุ๊บปรากฏเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันที่2ก็ลองเช็คดูแล้วกันถ้าไม่ปรากฏในแผนที่ต้องเดินหาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบายครับผม